สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมเดี๋ยววันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้านะลูกค้าเรามีรถดีรถสวยนะครับราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับก่อนอื่นนะฮะลูกค้าเก่าก็จะทราบนะฮะว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะครับลูกค้าเราได้รถมาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นนะฮะ เอามาถ่ายรีวิวภาพสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะฮะแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับลูกค้า ตำหนิมีตรงไหนนะฮะเราแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับลูกค้า เอาใจสาย SUV ครอบครัวนะกับ Honda CRV นะฮะมากี่คันก็ไม่เหลือค้างสต็อกนะฮะลูกค้ากับ Honda CRV เพราะว่าเป็นรถที่ขับสบายนะลูกค้าเป็นรถที่ขับสบายมากนะฮะเพราะว่าวิสัยทัศน์ในการขับขี่เขาเป็นรถที่ไม่ต่ำมากเกินไปและไม่สูงมากเกินไปนะฮะทำให้ Honda CRV มากี่รุ่นกี่โฉมนะฮะตอบโจทย์การใช้งานลูกค้านะฮะแล้วถ้ายิ่งมือสองนะครับ ราคาถูกสุดเร้าใจนะลูกค้าออกห้างใหม่คันนี้อยู่ประมาณล้านกลางๆนะมือสองสุดเร้าใจเดี๋ยวไปชมกันนะฮะกับ Honda CRV ครับลูกค้าคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะฮะได้เป็นปี สองพันสิบ นะฮะเป็น สองจุดศูนย์ เป็น สอง ดับเบิลยู ดี Auto นะครับลูกค้าเป็นตัวเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะฮะ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะฮะไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ด้านนะฮะคานล่างคานบนนะฮะฝากระโปรงไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าเดิมโรงงานนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับได้เป็นสีดำเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะรถจริงหล่อมากๆนะรถจริงหล่อมากแล้วเป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะมากี่คันก็ไม่เคยเหลือค้างสต็อกนะลูกค้า ผมเปิดราคาต้นคลิปเลยละกันนะฮะ กับลูกค้าที่หารถใช้งานที่เป็น SUV กึ่งครอบครัวอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนรับรองไม่มีผิดหวังนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างขับดีมากนะสำหรับคันนี้นะลูกค้าแล้วได้เป็นรถเดิมๆด้วยนะฮะสีเดิมตะเข็บเดิมทั้งคันนะฮะแล้วภายนอกภายในสะอาดมากนะลูกค้าเอาราคาไปแค่นี้พอนะฮะ ออกห้างใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณล้านกลางๆนะฮะ สองแสน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะกับปี สองพันสิบ แล้วที่สำคัญนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ขับสองด้วยนะลูกค้าประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะครับประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ ผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะลูกค้าส่งให้ฟรีถึงที่บ้านไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะแล้วรถทุกคันนะฮะเรื่องการ service ของเหลวเราเปลี่ยนให้ฟรีด้วยนะฮะเปลี่ยนให้ฟรีก่อนส่งถึงลูกค้าเดี๋ยวไปชมงาน body กันนะฮะผมมากี่คันคือ CRV นี่ไม่เคยเหลือค้างสต็อกเลยนะลูกค้ายิ่งได้สีดำด้วยนะฮะตะเข็บหน้านะครับตะเข็บข้างนะฮะแก้มต่างๆนะฝากระโปรงเข้ามุมหมดนะลูกค้ากริปเลยนะหล่อมากนะฮะหล่อมากนะฮะชุดงานไฟไฟหน้ายังใสนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนมีตัดหมอกโรงงานให้นะชุดงานคิ้ว คิ้วล้อนะฮะคิ้วล้อชุดงาน two-tone นะฮะสีนี่ยังสดเลยนะฮะสียังสดตะเข็บเข้ามุมหมดนะลูกค้าตะเข็บเข้ามุมหมดนะฮะ แม็กสภาพถือว่าหล่อนะมียางไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้นะฮะรู้สึกผมจะมียางอยู่นะยางชุดของ CRV นะฮะดอกหนาๆเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะผมมียางอยู่นะฮะ พลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบนะฮะกิ๊บล็อก นะฮะกิ๊บล็อก ประตูหน้านะครับเข้ามุมหมดนะฮะชุดงาน two-tone ชุดงานชายล่างนะฮะ ตะเข็บต่างๆเข้ามุมหมดนะครับลูกค้าทุกคลิปเนี่ยผมจะให้ลูกค้ามาดูตรงนี้ครับ คิ้ว ประตูนะฮะคิ้วกระจกนะฮะลูกค้าสังเกตดูนะครับมันจะมียางข้างในอยู่อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ยางยังนุ่มนะลูกค้าไม่มีแตกนะคือที่ผมพามาดูตรงนี้เพราะว่าเราจะบ่งบอกสถานะการดูแลรถนะฮะชุดงานแผงจิ้งหรีดนะฮะบางคันพวกนี้กรอบแตกหมดแสดงว่ารถจอดตากแดดนะคันนี้ในร่มแน่นอนนะฮะลูกค้า นะฮะชุดงาน พวกคิ้วหลังคาพวกอะไรเงี้ยฮะยังดูดีทั้งหมดนะฮะไม่มีกรอบนะฮะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะลูกค้าแสดงรถคันนี้จอดในร่มแน่นอนนะครับการันตีให้นะฮะ สีนี่ผมเคาะตรงไหนนี่บางเฉียบเลยนะฮะลูกค้าสังเกตชุด two-tone ชายล่างนะครับ คือบางคันเนี่ยพวกนี้เวลาเราเปิดประตูเนี่ยเขาจะต้องโดนกระแทกกับสิ่งของก่อนคันนี้ไร้รอยเลยนะฮะไม่มีตำหนิเลยนะลูกค้า สีนี่บางมากนะครับ บางเฉียบเลยนะฮะ นะฮะคิ้วยางขอบประตูนะฮะยังนุ่มนะฮะยางยังอยู่นะฮะไม่มีหลุดหายนะครับ องศาประตูเข้ามุมหมดนะครับ แม็กหลังด้านขวายังใหม่นะฮะสภาพยังดูดีนะฮะ มีแต่ดอกยางนะดอกยางไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางผมมียางชุดนี้อยู่นะฮะ ชุดงานคิ้วต่างๆกีบล็อกกันชนท้ายด้านหลังขวาไฟท้ายยังใสนะฮะไร้ลายงานนะครับไร้รอยร้าวรอยแตกนะครับ หล่อมากนะครับชุดงาน two-tone ปลายท่อคิ้วหลังนะฮะ คิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับโลโก้ CRV ยังอยู่ครบนะฮะ นะฮะตะเข็บประตูท้ายนะฮะเข้ามุมหมดนะครับประตูไม่เคยแกะนะฮะลูกค้า ไม่เคยแกะนะฮะ ขอบยางต่างๆนะฮะลูกค้าให้กล้องซูมดูนะฮะยางขอบกระจกนี้ยังอยู่นะครับ บางคันพวกนี้เปื่อยหมดแล้วนะฮะคันนี้ยังอยู่นะฮะแสดงว่ารถจอดในร่มนะครับลูกค้า นะครับชุดงานไฟทับทิมไร้รอยด่างนะครับ ไร้รอยด่างไร้รอยงานนะฮะ กีบล็อกกันชนไฟแก้มต่างๆเข้ามุมหมดนะครับ ไร้ตำหนินะฮะไม่เคยแกะฝาท้ายนะครับ สีนี่ยังสดมากนะครับ มีแม็กตรงนี้มีรอยด่างนิดนึงนะฮะอาจจะเกิดจากน้ำยาขัดสีอันนี้เดี๋ยวผมเก็บสีให้ละกันนะฮะเดี๋ยวผมทำสีบรอนซ์ให้นะครับ ทำเป็นสีล้อเดิมให้นะครับ นะฮะเดี๋ยวทำให้นะฮะลูกค้าชุดพลาสติกล้อด้านในอยู่ครบนะฮะ ชุดงาน two-tone งานชายล่างกันกระแทกนะฮะไร้รอยเหมือนกันนะครับข้างนี้ก็ไม่มีรอยเหมือนกันนะลูกค้า สีนี่สดมากเลยนะสีตัวรถนะครับ นะฮะ องศาประตูด้านซ้ายกลางเข้ามุมหมดนะฮะขอบยางด้านในยังอยู่นะฮะเนี่ยฮะ ยางด้านในเห็นไหมครับลูกค้ายังอยู่นะไม่มีหลุดไม่มีแตกนะครับ ขอบประตูสวยสี่ด้านนะครับ องศาประตูหน้าเข้ามุมหมดเพราะประตูไม่เคยแกะนะฮะ กิ๊บล็อกต่างๆนะครับ แม็กหน้าด้านซ้ายนะฮะชุดยางยังดูดีนะครับ แม็กยังดูดีพลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบหมดนะฮะก็จะมีแต่ยางที่ผมแจ้งไปนะฮะสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะฮะ เรามียางมือสองสภาพดีอยู่นะครับ ชุดงานกันชนหน้าชุดไฟหน้าต่างๆชุดงานกระจังรังผึ้งต่างๆไม่มีแตกนะลูกค้า ไม่มีแตกไม่มีลอกนะฮะชุดงานกระจังโลโก้ Honda นะฮะสียังใสนะฮะ สดหมดนะครับ สดทุกจุดนะฮะ นะฮะฝากระโปรงหน้านะครับไร้ตำหนินะสีภายนอกผมตีไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะลูกค้านะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะฮะแล้วผมแจ้งลูกค้าทุกครั้งเลยนะคืออารมณ์ของ ซี วี นี่ผมพามาดูนะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับ พามาดูด้านในถามว่าทำไม Honda CRV ถึงขายดีนะครับ ขออนุญาตเปิดกระจกนะฮะ ทำไม Honda CRV ถึงขายดีนะฮะนี่นะผมจะแจ้งให้นะฮะคือเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานนะลูกค้าเวลาเราขึ้นนั่งในลูกค้าสังเกตดูนะเขาจะอยู่ระดับเดียวกับ ระดับเดียวกับสะโพกของเราเป็นเบาะที่นั่งสบายนะแต่ถ้าเป็นรถเก๋งนะลูกค้ารถเก๋งนะเบาะมันจะอยู่ต่ำนะถามว่ารถเก๋งขับดีไหมก็ขับดีแต่ถ้าเป็นรถการใช้งานจริงๆนะครับจะเป็นถึงตระกูล SUV เนี่ยคือ CRV ขายดีเนี่ยขึ้นลงสะดวกนะครับขึ้นลงสะดวกมากนะลูกค้าแล้วออกห้างใหม่เนี่ยคือราคามันค่อนข้างสูงนะแต่ตอนนี้มือสองเนี่ยคือลูกค้าซื้อใช้งานไปนะผมว่าคุ้มนะฮะมือสองตอนนี้ขายกันอยู่ผมถือว่าถูกมากนะของเราได้ปี สองพันสิบ นะรถสภาพนี้ขาย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นี่ถูกสุดๆเลยนะลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมยอดนะฮะซื้อสดเดี๋ยวผมลดให้นิดนึงลดได้ไม่เยอะนะฮะ
ไมล์แสนเจ็ด
นะฮะไม่อยู่ประมาณแสนเจ็ดกว่าๆนะฮะระบบแจ้งเตือนทำงานทุกจุดนะฮะพวงมาลัยไม่มีด่างไม่มีลอกนะลูกค้าเบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะฮะชุดงาน multi function พวงมาลัยอาจจะมีรอยฮะรอยรอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะแต่ไม่เยอะนะ ถุงลมนิรภัยมีให้สองลูกนะฮะ นะเบาะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะฮะไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดมีรอยย่นของหนังบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะฮะ แต่ไม่เยอะนะลูกค้าชุดงานพรมพื้นต่างๆอะไรก็ยังดูดีทั้งหมดนะฮะ แผ่นยางยังไม่ได้ออกเลยนะฮะนี่นะครับดูดีมากนะฮะอันนี้แผ่นยางโรงงานนะเนี่ยฮะยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ มาคันนี้มาสภาพสมบูรณ์จริงๆนะฮะสภาพโอเคมากเลยครับลูกค้า นะฮะชุดงานคอนโซลปุ่มปรับกระจกต่างๆนะฮะกิ๊บล็อกไม่มีแตกไม่มีหลุดหายไปไหนนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะ นะฮะแผงประตูอาจจะมีรอยของรอยมือจับบ้างเล็กน้อยนี่เป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นทุกคันนะฮะ นอกนั้นแผงประตูยังดูดีนะฮะหนังไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะฮะ พวกชุดงานพลาสติกต่างๆนี่ไร้รอยเลยนะฮะตะเข็บข้างเดิมหมดนะน็อตประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าน็อตประตูไปเดิมๆเลยนะฮะ เบาะหลังนี่แทบจะไร้ร่องรอยการใช้งานนะฮะเบาะหลังนี่รอยน้อยมากนะครับ นะฮะปีกเบาะต่างๆตะเข็บเบาะยังดูดียังได้ทรงอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดนะฮะข้างในเป็นสีครีมด้วยนะฮะรถก็เลยดูสว่างตานิดนึงนะฮะ ฝ้าเพดานถือว่าสะอาดมากนะครับลูกค้าถือว่าสะอาดมากนะฮะ นะฮะพวกขอบยางต่างๆพวกนี้ดูดีทั้งหมดนะ เนี่ยตะเข็บอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดนะฮะจริงๆผมไม่ได้ดึงดูให้ทั้งหมดเพราะว่าบางทีมันกินเวลาคลิปนานเกินไปนะฮะ นอกนั้นชายพื้นต่างๆในแผงประตูกริบเลยนะ มือเปิดประตูชุดงานโครเมียมเนี่ยคือไร้ตำหนิไร้รอยนะฮะ ใหม่มากครับ ใหม่มากนะฮะเจ้าของเดิมรักษาค่อนข้างดีมากนะ ประตูท้ายแน่นมากลูกค้าฟังเสียงดูนะฮะ แน่นสุดๆเลยนะฮะ บางคันนะบางคันผมได้มานะแผ่นวางของนี่ไม่อยู่แล้วนะฮะคันนี้ลูกค้าสังเกตดูนะ รอยแทบไม่มีเลยฮะรอยแทบไม่มีคันนี้ได้มาสดจริงๆเลยนะฮะ บางคันนี้รอยเต็มเลยนะฮะ คันนี้รอยแทบไม่มีนะลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลดีมากเหมือนที่ผมแจ้งไปนะฮะส่วนแผ่นยางนี่เป็นชุดแต่งนะฮะจริงๆเขาจะไม่มีให้นะครับจริงๆเขามีแต่เป็นกำมะหยี่ด้านในอันนี้ก็แถมไปให้ทั้งหมดนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็น เครื่องมือนะครับเป็นยางอะไหล่นะฮะไม่มีเจาะนะลูกค้ารถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ น้ำมันล้วนนะฮะชุดงานพลาสติกแก้มข้างน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะฮะ แผ่นอาร์ครอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ ไม่เคยแกะนะฮะไม่เคยแกะนะฮะแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับลูกค้า ขอบยางพวกนี้ยังนุ่มนะฮะ ฝากระโปรงท้ายนะฮะเดิมหมดนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยแกะนะฮะ ใหม่มากครับ ใหม่มากนะฮะ ด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ประตูผมว่าไร้ตำหนิเหมือนกันนะฮะ ลุงมือเปิดประตูชุดงานโครเมียมใสมากครับ ไร้ตำหนินะลูกค้าไม่มีตำหนิเลยนะฮะ มือเปิดประตูต่างๆดูดีทั้งหมดนะฮะ เบาะต่างๆโอเคหมดเลยนะครับ ถือว่ากริบเลยนะฮะถือว่าไร้ตำหนินะฮะ ถือว่าไร้ตำหนินะครับลูกค้า นะฮะประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ชุดงานหนังประตูต่างๆใหม่มากเหมือนกันนะครับมือเปิดประตูไร้ตำหนินะฮะหนังไม่มีรอยเลยนะฮะกริบเลยนะ ก็จะมีแต่ฝั่งคนขับนะฮะที่มีรอยมือเปิดประตูบ้างเล็กน้อยนะครับชุดงานคอนโซลต่างๆนะฮะแอร์แบ็กต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ นะฮะเบาะเหมือนที่ผมแจ้งไปนะฮะเบาะปีกทรงสวยมากครับ กริบเลยนะฮะ ซื้อไปคันนี้นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะภาษีไปสองห้าหกแปดเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้า ภาษีไปไกลด้วยนะฮะ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะฮะ ห้องเครื่องนี่ คือแบบเอี่ยมสุดๆเลยนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะถ้าผมล้างคราบพวกนี้จะหายหมดนะฮะอันนี้เดิมๆเลยนะฮะลูกค้า นะฮะแล้วเครื่องเดินเรียบมากนะลูกค้าสังเกตดูนะห้องเครื่องดูไม่ยากนะหนึ่ง ดูชุดพลาสติกข้างเครื่องนะฮะชุดงานพวกท่อยาง งานพวกอ่ากันฝุ่นกันเสียงขอบยางต่างๆท่ออากาศนะครับ พวกสายน้ำสายไฟต่างๆไม่มีกรอบนะพลาสตรงพลาสติกพวกนี้ดูดีทั้งหมดนะฮะ นะฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะลูกค้าตะเข็บเดิมหมดนะแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะฮะขอบคิ้วนะกันฝุ่นกันเสียงในเดิมโรงงานนะครับฉลากสินค้ามอกยังอยู่ครบนะฮะ เดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคันหน้าก็เดิมนะรถไม่เคยทำอะไรนะฮะ คือคันนี้ ผมต้องแจ้งก่อนนะครับสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะจริง ซี อาร์ วี ผมขายมาหลายคันแล้วนะฮะคันนี้น่าจะติดหนึ่งในสามที่อยู่ในกลุ่มของรถสภาพที่ค่อนข้างสวยนะลูกค้า นะฮะเจอรถที่ใช่ทักเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะลูกค้าเหตุผลที่ผมทำคลิปวิดีโอชัดๆก็เพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจนะฮะลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราก็รับชมนะฮะขอบคุณครับ